ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว Mr.Green ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตด่วนหรือว่ามีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำคลิปเพื่อนๆนะครับผมหลายท่านก็ request เข้ามาช่วงนี้เยอะมากเลยนะครับว่าก็คือวิธีการเชื่อมตัวเหตุการณ์ของ Pixel นะเพื่อนๆบางท่านเนี่ยนะครับสร้าง Pixel แล้วนะครับไม่รู้จะไปเชื่อมตรงไหนบางท่านก็เข้าไปผิดหน้านะครับหรือว่าเข้าไปหน้าอื่นนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาอธิบายนะครับผมสั้นๆและง่ายๆเกี่ยวกับวิธีการเชื่อม Pixel นะครับกับเว็บไซต์ของลูกค้านะครับผมก็ทำยังไงนะครับผมก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับอันดับแรกนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเปิดเฟซเพื่อนๆขึ้นมาเหมือนเดิมยิงแอด Facebook ต้องเจอกันอยู่แล้วเนาะโอเคนะครับก็เปิดเฟซขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าไปที่ตัวหน้าตัวจัดการโฆษณานะครับผมก็คือหน้าตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะแปลแบบไวๆนะครับพอเข้ามาหน้านี้แล้วให้เพื่อนๆนะครับเลือกที่กระเป๋าของเพื่อนๆก่อนนะครับผมอย่างเช่นผมยิงกระเป๋านี้หรือว่าเพื่อนๆจะไปเลือกข้างในก็ได้เพราะว่าเพื่อนๆจะไปสร้างพิกเซลอยู่แล้วให้เพื่อนๆกดมาที่เครื่องมือทั้งหมดมาที่ตัวจัดการเหตุการณ์ตรงนี้นะครับผมให้เรากดเข้าไปได้เลย พอมาหน้านี้แล้วนะครับผมเพื่อนๆบางท่านอาจจะตกใจทำไมมันไม่มีพิกเซลนะครับเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะยังไม่ได้เลือกกระเป๋านั่นเองอย่างมันมีกระเป๋าตัวนี้กับหลักนะครับผม เพื่อนๆยิงกระเป๋าตัวนี้นะครับสร้างพิกเซลตัวนี้ไว้นะครับแต่ว่าเพื่อนๆเข้ามานะครับมันเป็นหลักเห็นไหมมันโชว์อยู่เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็อาจจะตกใจเฮ้ยพิกเซลหายไปไหนนะครับผมให้เพื่อนๆสังเกตที่มุมขวาก่อนนะครับผมว่ามันตรงกับกระเป๋าของเราไหมถ้าเกิดว่าไม่ตรงนะครับผมก็ให้กดเลือก portfolio นะครับแล้วก็เลือกกระเป๋าของเราได้เลย พอมาแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆมาที่แหล่งข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีพิกเซลนะครับผมมันจะขึ้นหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยอันนี้สมมุติว่าอันนี้คือพิกเซลของเพื่อนๆที่สร้างแล้วหรือว่าต้นทางที่เพื่อนๆรับบัญชีมานะครับสร้างไว้ให้นะครับผมก็สามารถเข้าใช้ได้เลยแล้วจะเข้าไปตั้งค่ายังไงให้เพื่อนๆเลือกที่พิกเซลแล้วนะครับผมให้มาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับผม นี่ กดมาได้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับนี่ มาที่ตั้งค่าเหตุการณ์การจัดฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้องกับวิธีที่ตั้งค่าเหตุการณ์ของคุณนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับที่เราต้องเชื่อมพิกเซลนะครับผม ก็ให้เรากดติ๊กตรงนี้ให้หมดเลยนะครับนี่ติ๊กนี่ หรือว่าใครจะไม่ติ๊กก็ได้นะครับผมแต่ส่วนตัวผมติ๊กไว้เนาะแล้วก็กดเปิดเครื่องมือตั้งค่าเหตุการณ์ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็เอาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับป้อน URL ของเว็บไซต์นะครับ ก็คือเพื่อนเพื่อนมีเว็บไซต์ของเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการให้ Facebook มันยิงเข้าไปหน้าเว็บเลย นะครับผมเพื่อนๆก็เอามาใส่นะครับสมมตินะ อันนี้เป็นเว็บไซต์ของผมนะครับ ผมอยากให้แบบยิงแล้วเนี่ยนะครับ คนเห็นเฟซผมอะไรประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ พอเอาลิงก์มาใส่เนี่ยนะครับ ไม่ต้องกดตรงนี้นะครับ กด enter ได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมเมาส์ผมไม่ได้ชี้ตรงนี้นะ กด enter ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าลิงก์มันเปิดได้ปกตินะครับผมมันก็จะขึ้นมาหน้าต่างอย่างนี้เลยเห็นไหมมันจะขึ้นหน้าเฟซมาเลย ตัวปุ่มนะครับ ให้กดติดตั้งนะครับว่า ปุ่มตรงนี้คลิกแล้วมันจะไปตรงไหนนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับเนี่ยอย่างผมเนี่ยมันไม่มีขึ้นมานะครับผม เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับเนี่ยเวลาเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะครับ มันขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ วางลิงก์แล้วกด enter ไปเลย เพราะตรงนี้นะครับมันแค่ขึ้นเตือนเฉยๆแล้วทำไมมันไม่มีปุ่มติดตั้งนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้มีปุ่มติดตั้งนะครับ เพื่อนๆต้องเอา ID Pixel เนี่ยไปเชื่อมกับลิงก์เว็บของเพื่อนๆนะครับ เวลากดตั้งค่าเข้าไปแล้วเนี่ยเวลามันเด้งมาหน้าเนี่ยแล้วนะครับ มันก็จะมีเครื่องมือหรือว่าปุ่มติดตั้งมาให้เรานั่นเองพอเพื่อนๆเชื่อมเรียบร้อยแล้วทำตามขั้นตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เข้ามาหน้านี้แล้วนะผมก็สามารถเชื่อมปุ่มติดตั้งได้เลย โอเคนะครับผมการเชื่อมเหตุการณ์พิกเซลนะครับคร่าวๆก็มีแค่นี้นะครับผมง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็ไม่น้อยนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ อยากให้ผมทำอะไรนะครับ สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมถ้าหากผมเห็นอะไรนะครับ น่าสนใจนะครับ ผมก็จะหยิบยกขึ้นมาทำคลิปให้แบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ ผมคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากติดตามนะครับผมว่าผมจะทำอะไรนะครับ ฝากคอยติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ